โอเคครับ ก็กราบสวัสดีเพื่อนชาว LINE เกมเศรษฐีกันทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ HotzaGameR นะครับวันนี้ก็มีอีเวนต์กราฮัตตัวละครเข้ามาใหม่นะครับก็คือตัวอะไรตัวอะไรเอ่ยนะครับก็คืออะไรเนี่ย ฮะ เมื่อ login อ๋อ อะไรอ่ะอีเวนต์สนับสนุนผู้เล่นใหม่ ว้าวแจกแพ็กการ์ดโอ้มีการ์ดลุ้นตัวละครตัวดีด้วย อุ้ยอะไรเนี่ยเปิดภารกิจอ่าจำกัดการสุ่ม rune ทุกวันแจก หนึ่งพัน เพชร rune super premium อะไรวะเดี๋ยวค่อยไปดูแล้วกัน นะครับ ตัวละครใหม่วันนี้ก็คือนะครับนี่นะครับอีโว เลิฟลี่ลินลี่ลองก้าว้าวชื่อแม่งโคตรยาว <laughs> นะครับก็จะเป็นแนวแบบพวกการ์ดสายวิกอะเนาะครับก็มีแบบ อ่าเลิฟลี่ลิลลี่ลองก้าแล้วก็มีอีโวลิลลี่ลองก้าครับมีอีโวแบมบีน่า เออแล้วก็มีอะไรอ่ะ อีโวสวีทคิมอน แล้วก็อันนี้อะไร ถ้ามีการ์ดพวกนี้เราก็จะได้ของนะครับทุกคนเนี่ยเนี่ยเนี่ยถ้ามีการ์ดพวกนี้ถ้าได้การ์ดพวกนี้มาเราก็จะได้รับของฟรีนะครับนี่นะครับผมก็มีแบมอ่าบีน่าซากุระอยู่นะครับผมก็จะได้กล่องเลือก rune ครับทุกคนนี่นะครับเลือกไปเลยอุ้ย rune นี้ยังไม่มีนะ rune ป้องกันการดึงควบคุม rune ป้องกันหุ่นไล่กา rune ป้องกันเคลื่อนย้าย เอ่อ rune ป้องกันการเรียกเหรอ ผมว่าเอา rune กันเคลื่อนย้ายดีกว่าไหม หรือไม่ดีกว่าวะ rune เคลื่อนย้ายเหมือนจะมีสองอันเว้ย อันนี้ยังไม่ค่อยมีเลย เอาอันนี้ไว้อันนึงก็แล้วกันนะเพราะว่า rune เคลื่อนย้ายกันเคลื่อนย้ายผมมีสองสามอันแล้วมั้งเอานี้ไปดีกว่าเนาะแล้วกันนะครับขอเลือกเป็นอันนี้แล้วกันเนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดู skill แต่ว่าไม่มีแบมบิน่าตัวสีชมพูของผมไม่หานะอยู่ในนี้นะ เออไม่มีนะ ทำไมไม่มีอ่ะทั้งที่มีมาให้แลกอยู่ อ๋อใครที่อ๋อแต่แต่ปิด อีโว แบมบิน่าก็มาเติมมาเป็นตำนานแบมบิน่าซากุระได้ อ๋อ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  สมมุติถ้าใครปิดมาก็มาต้องมาเติมเอานะครับผมโอเคโอเคโอเค ก็น่าใช้อยู่นะผมก็ใช้เพราะใช้เล่นลีกก็ก็ได้เก้าอยู่นะทุกคนแต่มันก็เล่นยากอยู่อะเพราะมันเจอกันวิกเยอะมันเจอกันวิกแทบทุกตัวทุกตัวเลยผมว่ามีมีกันวิกแทบทุกคนอะที่ลงลีกอะมันอาจจะยากนิดนึงในการถ้าเจอลงลีกแต่ถ้าไม่เจอ แต่ถ้าไม่เจอกันวิกอะเล่นง่ายเลยอะแบมบิน่าซากุระโหดนะเล่นวิกอะผมเขาเล่นได้เก้าบ้างไม่ได้เก้าบ้างนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาพูดถึงตัวใหม่กันก่อนดีกว่านะครับ อ่าตัวใหม่ครับ skill เป็นเริ่ม turn ของเรานะครับจะมีโอกาส ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับสร้าง landmark ทันทีและเคลื่อนย้ายครับแล้วก็ใน turn ของฉันนะครับเมื่อตกพื้นที่ของฉันมีโอกาส แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนำสิ่งติดตั้งและอ่า ที่อยู่ภายในแถวออกนะครับ แล้วก็เปลี่ยนฝ่ายตรงข้ามที่อยู่ในแถวเป็นหุ่นกระบอก แล้วก็มีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ป้องกันขโมยมาเบิลสามครั้ง แล้วก็มีเมื่อตกแลนด์มาร์คของฉัน หรือว่าก่อสร้างโดยตรงจะมีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เปิดโอลิมปิกในพื้นที่ทีมที่เลือก และหลังจากสร้างแลนด์มาร์คอัตโนมัติดึงสี่ช่อง และกักขังฟองสบู่ อืม โอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยกเลิก skill ดึงของฝ่ายตรงข้าม อืม โดยรวมก็ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะ เออ skill ก็คร่าวๆที่ทุกคนเห็นทั่วไปนะครับ ก็แค่จับ skill นั้น skill นี้มาใส่กัน ผมว่ายังไม่ค่อยโหดเท่าไหร่แล้ว ก็เหมือนที่บอกว่า อ่า นึกว่าถ้ามี recharge มานี่ว้าวเลยนะ <laughs> เพราะมันมีอ่าป้องกันขโมย bubble สามครั้งใช่ป่ะ ถ้าได้ recharge มาโหโหเลย recharge อาจจะอยู่ใน buff ก็ได้นะ แต่โดย skill โดยรวมของน้องที่ไม่มี buff นะ ไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะทุกคน ผมว่าข้ามดีกว่า ถ้าจะทำจริงๆ ผมว่าแนะนำเป็นแบมบิน่าดีกว่า เออผมชอบไงนะครับผมก็เล่นใช้เล่นอยู่นะทุกคน ถ้าแนะนำพวกนี้จริงๆนะ ผมแนะนำแบมบิน่ากับลินลี่ลองก้าเหรอ ลินลี่ลองก้ามันมีตัวไอ้นี่ใช่ปะ ลินลี่ลองก้าคนก็เล่นบ่อยอยู่นะ เอ้ยไม่ใช่คนเล่นเมเรียวดิบ่อย เออพูดผิดพูดผิดไม่ใช่ลินลี่ลองก้าแบมเนี่ยถ้าแนะให้แนะนำจริงๆก็คงเป็นแบมแหละถ้าน่าเล่นน่ะนะครับอืมแล้วก็มาเติมเอาเป็นแบมบิน่าซากุระเหมือนผมนะผมก็เล่นนะทุกคนก็เล่นได้เก้าอยู่นะ แต่ว่าก็เหมือนที่ผมบอกมันอาจมันมันมันยากทุกวันเนี้ยวิกอะสายวิกมันยากแบมบิน่าคือเราต้องกะจังหวะเมืองมันผุดพอดีบางทีแม่งก็ผุดแบบไม่จังหวะไม่มันมันกะจังหวะไม่ได้หรอกจังหวะมันจะผุดมันก็ผุดแต่คือดีที่น้องมันเวลามัน เราอาจต้องกะจังหวะเอาแบบว่ามันตัวน้องมันเพิ่มเปอร์เซ็นต์ใช่ป่ะตอนผุดอะเราอาจจะต้องกะจังหวะเอาในการเล่นนะครับแต่มันก็ถ้าไม่เจอกันวิกก็คือสบายอยู่แหละแต่ที่ยากทุกวันนี้มันคือมันเจอกันวิกไงมันก็เลยยากนะครับ <laughs> เออที่กันวิกมันค่อนข้างเยอะน้องก็เลยเล่นยากนะครับถ้าใครจะทำก็ยังทำได้อยู่นะก็ยังเล่นก็ยังพอได้นะเออเล่นเก็บจงเก็บแจอะไรอย่างเงี้ยนะครับอืมเนาะมีอะไรอีกไหมอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะ ท้าทายอะไรอ่ะ มันไม่เห็นมีตรงนี้นะ แต่ว่ายังไม่เริ่มปะหรืออะไร อ๋อเปิดภารกิจจำกัดนะครับอ่าสุ่มรูนทุกวันแจกอยู่ตรงไหนอะ ในร้านค้าเหรอสุ่มรูนอะไรวะ ขอดูแป๊บนะ ผมก็ยังไม่ค่อยได้ดูอะไรเลย อันนี้ ว้าว อีโวสวิตคิมูนมาขายด้วย <laughs> อันนี้ลูกบาศก์นะครับ หนึ่งพัน เพชรนะครับ คูณหนึ่งถึงคูณสามนะครับ แล้วแต่จะสุ่มได้ อืม อันนี้อะไร โอ้ มี costume ด้วยนะครับ อืม costume ความสามารถอะไรอ่ะ มีจี้ให้ด้วยวะ ทุกคน เราขอดูความสามารถ costume หน่อยนะ แต่โดย skill โดยรวมก็ไม่ค่อยน่าเล่นหรอก เพราะหาทั้งทีมันก็เสียทั้งเพชรเสียทั้งเงินอ่ะผมว่า ถ้า <laughs> จะทำตัวจริงๆก็ก็ทำตัวที่มันโหดๆไปเลยดีกว่าให้มันคุ้มอะทุกวันนี้แม่งมันต้องใช้เงินไงความโหดมันต้องใช้เงิน <laughs> เมื่อก่อสร้างโดยตรงนะมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลือกหน้าหลังห้าช่องแล้ววิ่งโอ้โอเค skill ใช้ได้เลยอ่ะ costume อ่ะแต่ต้องเติม costume อ่ะนะครับอืมถึงมี costume มันก็ยังไม่ว้าวมากเท่าไหร่หรอกมั้งยังสู้พวกไอ้นี่ไม่ได้หรอกผมว่าตัวอะไรที่มันมีวิ่งวะที่ตอนรีวิวตอนนั้นรีวิวตัวอะไรไปวะผมรีวิวตัวอะไรไปวะมันก็โหดอยู่นะตัวอะไรไม่รู้ตัวละครอะเพทิเดตเออผมรีวิวไอ้ตัวนี้ปะไอไอมาเรียเนี่ยใช่ปะน่าจะใช่แหละนะครับแต่ตัวน้องก็ไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่หรอกนะครับไม่โหดมากเออแต่ก็เล่นได้อ๋อนี่ไงใช่ปะอ๋อได้วันละครั้งเหรอมีร้านค้าอะไรบ้างอะอ๋อนี่มีตัวละครไอ้พวกไอ้นี่นะครับอันนี้ก็เป็นอ่า costume นะครับโอ้ยขายเยอะจัง <laughs> โอ้อันนี้ของแบมบิน่าครบชุดเลยว่ะราคาสิบสี่เหรียญสิบห้าเหรียญก็โอเคราคาไม่แรงว่ะอยากขายช่วงอยากขายเนาะการ์ดเก่าแล้วแหละนะครับ costume หมวกอัญมณีสิบห้าเหรียญปกติมันขายอยู่ที่แบบยี่สิบห้าเหรียญนะประมาณยี่สิบห้าเหรียญสามสิบเหรียญอะช่วงที่แบบราคามันแรกๆอะอันนี้อะไรครับวัตถุดิบนะครับอืมแจกเพชรด้วยไม่มีอะไรแล้วนะเออไม่มีอะไรแล้วก็มีแค่ไอตั๋วไอ้สุ่มรูนอะไรก็ไม่รู้แล้วเอาไปทำอะไรวะเปิดเหรอเดี๋ยวขอดูแป๊บนึงนะก็ยังไม่ได้ดูอะไรเลยไหนอะอันนี้ใช่ปะป๊าบอัญมณี costume เลิฟลี่นะครับลิลลี่ลองก้าลด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ว้าโอ้เหลือสี่เหรียญโอ้โอ้เหลือห้าเหรียญเท่าไหร่วะสามหนึ่งสามสองสองเป็นหกสามสามเป็นสามห้าสิบห้าเออประมาณร้อยห้าสิบร้อยเจ็ดสิบอะแล้วแล้วร้านเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปดูในร้านค้าราคาเท่าไหร่วะ <laughs> แต่ก็ไม่หาอยู่ดีแหละไอ้ห่านะครับแม่งก็แบบเอามาล่อให้เราหาเฉยๆร้านค้าร้านค้าสิบเก้าเหรียญนะทุกคนได้ห้าร้านค้ายี่สิบเหรียญผมได้ห้าเหรียญ <laughs> อุ้ยลดเยอะอยู่นะเราไม่ทำหรอกนะครับมีเวลาด้วยนะใช่ปะโอ้ยอันนี้อันนี้บวกจี้นี่แค่สิบห้าเหรียญนะเออนี่บวกจี้ด้วยสิบห้าเหรียญอืมจี้ความสามารถอะไรวะ มีอ๋อมีชาร์จโล่ซูเปอร์แล้วก็มีอะไรเมื่อก่อสร้างสามหลังนะครับโอกาส ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับย้ายตำแหน่งที่อยู่ไม่แสดงผลเติบโต สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อตกไปที่วันจันทร์โอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับล็อกค่าผ่านทางที่ถูกคูณอืมโอเคนะจี้ก็ใช้ได้เลยนะครับ แปนล็อกค่าผ่านทางบวกชาร์จโล่ นะครับอืมใช้ได้ใช้ได้นะครับแต่ตัวน้องมันก็ ทั่วไปอะผมว่า <laughs> skill ทั่วไปที่เราเห็นเห็นกันอะ เนอะเออไม่ค่อยว้าวมากนะครับแต่ถ้าใครอยากทำก็แล้วแต่แล้วความความชอบแล้วกันนะ เออเออเผื่อแบบบางคนอาจจะแบบ เผื่อได้ไอ้นี่ไงก็เลยอยากทำแบบไอ้ส่วนลดที่เหมือนผมได้อะ มีเวลาสองชั่วโมงนะทุกคนห้าเหรียญ ไม่ต้องเติมจี้ก็ได้อะไรนะไม่ต้องเติมจี้ก็ได้หรือได้ห้าเหรียญถ้าใครทำจริงๆนะผมว่าไม่ต้องเติมจี้มันหรอก นะครับเอาเล่นเล่นจี้ที่เรามีอะ เออจี้แปนน่ะนะครับไอ้มันมีอยู่นี่แปนอะไรที่มันมารอบนั้นนะที่เป็นแปนล็อกข้ามทางอะไร นะ ก็ไม่ต้องทำก็ได้ก็เนี่ยเอาซื้ออันห้าเหรียญไปถ้าใครอันนี้นะ อืมแต่แนะนำก็ถ้าถ้าถ้าเชียร์เยอะสุดนะครับในตัวที่พวกนี้ก็แบมบิน่าละกันนะครับ เออผมชอบนะเอออันนี้ก็เป็นความชอบส่วนตัวเลยแต่ถ้าใครจะไม่ชอบเขาคิดว่าตัวนี้ตัวนี้มันโหดผมอยากทำตัวนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่เราแต่ผมก็ผมก็ยังใช้เล่นมันอยู่ถึงทุกวันนี้นะลงลีกก้าวบ้างไม่ก้าวบ้างนะไม่ใช่ว่าก้าวตลอดนะก้าวบ้างไม่ก้าวบ้างเพราะเนื่องจากว่าผมอะไม่ค่อยมีเวลาเล่นด้วยนะครับเออ <laughs> อาจจะมีก้าวบ้างไม่ก้าวบ้างแต่ผมก็ยังใช้ใช้เจ็บเก็บแจนะสำหรับแบมอะผมก็ใช้มาเก็บแจบ้างเล่นลงลีก รีบๆอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็วิกค่อนข้างไวนะครับถ้าไม่เจอกันวิกกับหวานหมูอยู่แล้วนะครับอืมเนาะ อีเวนต์นี้ก็ประมาณนี้แล้วกันทุกคนไม่มีอะไรน่าสนใจเลยอ่ะ ไม่ตื่นเต้นเลย <laughs> นะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้คงไม่มีอะไรแล้วต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายไปแล้วครับผม